ว้าว โอเคครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องทวีวุฒิ Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมา แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ชีวิตอยู่ในสระแห่งนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอยู่บนเรือนี้ เราก็จะสร้างเรือไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะหุงหาอาหารแถวในรอบๆสระนี้นะครับ ทุกคนดูซิว่าเราจะอยู่รอดได้สักกี่ชั่วโมงกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูการเป็นอยู่ของผม ในสระนี้เลยนะครับ ไป
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องทวีวุฒิ Channel ด้วยนะ
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปหา item ที่จะใช้ชีวิตรอดอยู่ในสระแห่งนี้นะครับ เราจะไปดูรอบๆพื้นที่แห่งนี้ ตรงนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเราอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ที่เราก็ไม่ทราบที่ได้นะครับ คือได้นั่งเครื่องบินมาแล้วมันอับปาง เอ้ย <laughs> อับปางแล้วมันเรือ นั่งเครื่องบินมาแล้วมันตรงที่กลางทะเลนะครับผม แล้วต้องเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะแห่งนี้ให้ได้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหา item อื่นๆ ที่จะมาช่วยให้เราพยุงชีวิตอยู่ได้ ก็นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มีเรือนะครับ พอดีว่าตอนที่ผมตกลงมาจากเครื่องบินนะครับ <laughs> มันมันก็ดันมีเรือตกลงมากับผมด้วยนะครับ มันเป็นเรือชูชีพ เออ มันเผื่อมีการตกตรงกลางทะเลอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับก็คือเรือของผม ตอนนี้เราก็เริ่มต้นด้วยเรือลำนี้นะครับ ทุกคนเราตอนนี้เราก็มีเรือแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ เพื่อที่จะช่วยประทังชีวิตของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแถวแถวรอบเกาะแห่งนี้นะครับ มันจะมีอะไรให้เราได้เก็บกันบ้างนะครับ โอเค ไปเลย เฮ้ยผมว่าในที่แห่งนี้ต้องมีอะไรให้เราเก็บแน่นอนเลยครับ กรรไกร มันจะช่วยชีวิตเราได้ไหมเนี่ย โอเคเก็บไปก่อนนะครับ ใส่กระเป๋า เฮ้ยแต่หมอนไหมนี่มันของหมานะครับมันคงช่วยชีวิตอะไรเราไม่ได้นะ มีผลไม้อะไรหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงไก่ มันอยู่แถวแถวนี้แหละ เฮ้ยมันอยู่บ้านหลังนู้นเฮ้ยอยู่ตรงนี้เว้ย ผมว่ามันมีไก่นะครับทุกคน อ๋อนี่ไง <laughs> มันเป็นไก่ของเกาะร้างแห่งนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อ นั่นไง เจอแล้วนี่ก็น่าจะเป็นใช้เป็นไม้พายได้นะครับทุกคนมันคิดว่าน่าจะใช้เป็นไม้พายได้ ไม่ เฮ้ยและที่นี้มีปลาด้วยนะครับทุกคนมองเห็นไหม ปลานี้เราจะตักขึ้นมากินเลยได้ไหม ไม่ได้บ้าเปล่า มันเป็นปลาเลี้ยงสวยงามเออ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้มาหนึ่ง item แล้วนะครับเราจะไปใช้เป็นไม้พายเรือเออเราจะไปใช้เป็นไม้พายเรือนะครับได้ไม้พายมาหนึ่งอันแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะมีอะไรให้เก็บอีก เฮ้ย นั่นไง กระชอนเฮ้ยถ้าเราเอาไปใส่ไว้บนเรือนะ มันก็จะสามารถแบบว่าตกสิ่งของที่ลอยมากับน้ำได้นะครับแล้วเราก็เอาขึ้นมาบนเรือของเรานะโดยที่เราไม่ต้องกระโดดลงไปหรือว่า หยิบจากที่ไกลๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปขึ้นเรือกันเลยไป เราก็จะเอาของพวกนี้วางไว้บนเรือของเราก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นทีหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะไปหา ของที่จะมาใส่เรือของเราอีกนะครับไป เฮ้ยเรือมันต้องมีหลังคาหรือเปล่าเพราะตอนนี้อากาศมัน เฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแดดนะทุกคน Nope. ไอ้เหี้ยนี่พายดีกว่านี้ แล้วกูพายหมุนทำไมเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เรือรั่วนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเรือมันรั่วอันนี้จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ทำให้มันรั่วนะ แล้วลมตอนนี้ก็อ่อนลงมากๆแล้วด้วยนะครับทุกคน แล้วดูดิแดดตอนนี้นะครับ มาแล้วผิวผม แล้วเรือเราไม่มีหลังคาด้วย แดดก็มาแรงเห็นไหมเห็นแดดไหม เพราะฉะนั้นนะครับแล้วถ้าเราโดนแดดเผาอยู่อย่างนี้นะครับแน่นอนเลยผิวเราก็ต้องเสีย แล้วผิวเราก็ต้องแห้งเราก็จะอยู่ได้อีกไม่นานหาอะไรที่จะมาบำรุงผิวเรานะครับทุกคนต้องพายเรือออกไปหา ของเพื่อที่จะมาปกป้องตัวเรานะครับจากแสงแดดแล้วก็จากรังสี ยู วี ที่มันแรงมากเลยนะครับโอ้โห นี่มองเห็นไหมครับ สุดยอดแดด ผิวผมกำลังเริ่มจะไหม้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยนั่นอะไรวะ เฮ้ยพายเข้าไปดูกันดีกว่าครับทุกคน พายเข้าไปดูกันดีกว่าครับเฮ้ย มันอะไรอ่ะจะบอกนะว่าแถวนี้มีเรือสินค้ามาอับปางอ่ะเราลองตักขึ้นมาดูเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคได้มาแล้วครับทุกคนเฮ้ย นี่ก็คือครีมกันแดด ของ Nevia นะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยเอ้ยเอาไว้ใช้ทา body นะก็คือแขนของแขนขาของเรานะครับสามารถใช้นี้ทาได้เลยเพื่อป้องกันแดด แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรวะ เฮ้ย นี่มัน drmontri Acno Fight Foam เหมาะสำหรับหน้าผมเลยนะครับทุกคนเฮ้ยมันมาได้ยังไงครับทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะครับแดดมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าผมยังไม่ใช้ผมต้องตายเพราะแดด <laughs> มันเกี่ยวกันไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูตรงที่น้ำน้ำสะอาดสะอาดนะครับทุกคนโอเคไป แล้วเราก็ต้องขึ้นฝั่งก่อนนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับต้องไปล้างหน้ากันก่อนนะทุกคนว้าวไป ว้าวดูนั่นสิครับทุกคนในป่ามีน้ำธรรมชาติด้วยเห็นป่ะครับนี่ไงเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้าด้วยโฟมกันเลยนะทุกคน น้ำธรรมชาติจากป่าเป็นยังไงล่ะ ว้าว สบาย เอาละครับผมก็จะทำงานล้างหน้าครับทุกคน โอ้โหโฟมหอมมากและโฟมก็เยอะด้วย โอเคครับเราจะใช้น้ำธรรมชาตินี้ล้างหน้ากันเลยนะครับทุกคน มันสดชื่นจริงๆครับทุกคน และตอนนี้นะครับตัวผมผมก็ได้ทำตัวให้แห้งแล้วนะครับจากที่ผมอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับ ในบ่อน้ำธรรมชาติของเรานั่นเองตอนนี้นะครับเราก็จะมาบำรุงผิวกันนะครับด้วย Nivea Extra White นี่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวก ไม่มาขายของนะครับทุกคน มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เองไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นของที่มันตกมาจาก ตกมาจากเรือขนสินค้าเออ มันบังเอิญร่วงมากล่อง <laughs> มั้ง เราก็ เราก็จะมาทาแครีมอย่างนี้เลย ส่วนกลิ่นครีมนะครับก็เป็นกลิ่นของ Nevia เลย ยอด เราจะไม่มีวันดำนะครับทุกคน เราจะ ถึงเราติดเกาะแต่เราก็จะไม่ดำนะครับทุกคน Nope. ก็โอเคครับพวกเราก็บำรุงผิวกันเรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาอาหารกันต่อเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเกาะนี้มานานพอสมควรแล้ว เราต้องกินอะไรกันบ้างแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มหาอาหารกันเลยนะครับไปตอนนี้เราจะไปเริ่มหาอาหารกันนะครับทุกคนก่อนที่เราจะลงไปหาในน้ำนะครับเราก็ต้องลองหาบนบกดูก่อนว่าจะมีหมูเห็ดเป็ดไก่หรืออะไรหรือเปล่าที่จะพอให้เรากินได้นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มหากันเลยนะครับไป ผมว่าในป่าธรรมชาติอย่างนี้นะครับ มันจะต้องมีอะไรให้เรากินบ้างแหละ หมูเห็ดเป็ดไก่มีอะไรไหมนะ มีอะไรไหมครับทุกคน เฮ้ย สายนี้มันคือสายน้ำสายน้ำมันจะต้องบ่งบอกถึงการมีอยู่ของอาหารนะครับทุกคน เราต้องตามสายน้ำไปเฮ้ยนั่นมันอะไรวะครับทุกคน โอ้ มันก็คือมาม่าถ้วยร้อนนั่นเองนะครับทุกคนฮอตครับเฮ้ย เราเจอ อาหารหนึ่งอย่างแล้วนะครับทุกคน มันมาอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ยังไงครับทุกคน โอเคครับและตอนนี้บอกเลยว่าแดดแรงมากนะครับคนแดดมันแรงมากแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมได้ทาครีมกันแดดไปแล้วแล้วก็ ล้างหน้าด้วยโฟมอันแสนบริสุทธิ์เฮ้มีด้วยโฟมแสนบริสุทธิ์ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงเดี๋ยวเราก็เอาอาหารนี้ไปขึ้นเรือไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วเราจะไปหาอย่างอื่นกันต่อโอเคไป โอเคครับ เราก็ได้อาหารมาหนึ่งอย่างแล้วนะ ต่อไป เราก็คงจะต้องไปหาในน้ำกันแล้วนะครับบนบกคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละโอเค ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็อยู่ในน้ำมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับเราก็ยังไม่เจออาหารนะครับเราจะต้องเอามา หาน้ำที่จะมาใส่ในนี้นะครับ โอเค เรา ต้องหากันอีกพักหนึ่ง จนกว่าจะเจอเพราะงั้นเราก็จะไม่ได้กินข้าวนะครับทุกคน โอเค วันนี้เหนื่อยมากเลยครับทุกคน ผมจะเป็นลมแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้กินอะไร เฮ้ยอะไรเหลืองๆวะไปดูดิ ไปดูใกล้ๆเราต้องใช้แรงเงือกสุดท้าย เข้าไปตักมันมามันอยู่ตรงนี้ ตักดิเอ้ยเรือเรือโอ้ยเรือ เอ้ยมันไปอีกแล้ว ตักมาอยู่รอกูก่อน เฮ้ยมึงรอกูก่อนดิวะ เอา เอาได้ไปแล้วครับทุกคน เฮ้ยมันก็คือขนม โอเคครับตอนนี้เรามีอาหารสองอย่างแล้วนะแต่เรายัง แต่เรายังขาดน้ำนะครับทุกคน เราต้องไปหาน้ำ เรายังขาดน้ำนะ ถ้างั้นเราก็ยังปรุงอาหารไม่ได้นะครับถ้าเรายังไม่มีน้ำ ไป เราต้องไปหาน้ำก่อนนะครับ แม่น้ำนี้มันกว้างใหญ่ มันต้องมีน้ำเปล่าสักที่หนึ่ง ในที่แห่งนี้ เฮ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้วครับทุกคน มันก็คือน้ำ อะไรวะ ทำให้มาดูสิเฮ้ยมันก็คือโค้กทุกคนเราเจอโค้กแล้วนะครับ เฮ้ยแต่โค้กมันจะมาใส่ มันต้องมีน้ำเปล่า ผมอาจจะต้องดำน้ำหาน้ำเปล่านะครับทุกคน โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดำน้ำหาน้ำเปล่ากันนะครับทุกคน ผมต้องลงเรือแล้วนะครับทุกคนไป เจอแล้วเว้ยเจอน้ำเปล่าแล้วครับทุกคนเราก็รอดแล้วนะ เราเจอน้ำเปล่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงอาหารกันเลย ไป ก็โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงอาหารกันเลยนะครับทุกคนจากที่เราได้ไปหามาจนครบทุกอย่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงอาหารกันเลยเริ่มจากต้องต้มมาม่าก่อนนะครับทุกคน โอ้เหมือนน้ำจะเข้าไปนิดนึงนะครับเราจะมาเริ่มไปเลยอุ้ยแต่ด้านในมันยังมีแพ็คอยู่นะทุกคน เป็นรสหมาล่าหรือว่าจะเป็นหมาแร่จะเป็นหมาเหนื่อยเฮ้หมาล่าถูกแล้วหมาเหนื่อยกับหมาล่ามันหมาล่าไอ้บ้าบ้าอะไรเลยมึง โอเคครับแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะมาทำความร้อนมันเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเราลืมไปว่าเราเก็บกรรไกรมาโถ่เอ้ย กูก็นั่งแกะอยู่ตั้งนาน ด้านในก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับทุกคน แล้วเราก็ใส่ไปเลยแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนี่ส่วนน้ำยังเป็นน้ำมินิเล่เลยนะ โอเคครับแล้วเราก็ใส่น้ำไปพอประมาณ แล้วเราก็ใส่น้ำในมาม่าของเราครับทุกคน ปิดฝาไว้เลยนะครับ ส่วนเราก็ไป กินขนมขบเคี้ยวรอเลยนะครับนี่ก็ร่วงลงมาจากเรือเหมือนกันนะเนี่ย อืม สุดยอด อืม อืม นี่ก็มีโค้กด้วยนะ โค้กขวดเล็กสักอู้ ยังไม่ทันได้เขย่าพันครั้งเลย <laughs> ทำไมมันซ่าขนาดนี้เฮ้ยเราลองมาเขย่าพันครั้งเพื่อรอนี้กันดูไหม ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมดูนะ จัดไปครับทุกคนเขย่าหนึ่งพันครั้ง ใครที่ยังไม่ได้ดูดูคลิปที่ผมเขย่าหนึ่งพันครั้งนะครับก็อย่าลืมไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเลยเขย่าพันครั้ง เฮ้ย นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยทำคลิปเขย่าหนึ่งพันครั้งนะครับทุกคน ไปต่อ ก็โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับมันก็ครบ หนึ่งพันหนึ่ง ล้านครั้ง หนึ่งพันครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดดูว่าจะเป็นยังไง มันจะซ่าเหมือนคนใหญ่หรือ โอ้โห กูทำไปเพื่อถามว่าทำไปเพื่อ ผมว่าเดี๋ยวเราจะไปกระโดดน้ำก่อนแล้วเราก็จะกลับมากินมันนะครับทุกคน โอเคไป อู้ ลังกาเกี้ยว
เย้ครับ
ออร่าเมื่อกี้ทำอะไรฮะ กินน้ำหมดได้ไง
โทษที จะกินน้ำเราหิว
ฮะทำไมไม่บอกก่อนว่าจะกินน้ำอ่ะฮะ
เออ ก็อยากกินน่ะก็อยากแย่งกินน่ะ เฮ้เฮ้ ขอโทษ
โอเคจะให้อภัยก็ได้
จ้าจ้าจ้า
ต้องเต้นท่าไก่ย่างถูกเผาให้ดูก่อน
อืม อืม
ไหนลองเต้นท่ามะละกอกล้วยส้มให้ดูหน่อยสิ ใช่เหรอ โคตรมั่วเลยอ่ะล่ะ แล้วโผล่มาที่นี่ได้ไงที่นี่มันคือเกาะร้าง อันลึกลับนะเว้ยมาได้ยังไง ฮะ
ก็เมื่อกี้หนูเรียนหนังสือแล้วหนูเห็นอะไรก็แก๊บหนูก็เลยจะเปิดประตู
ฮะเรียนหนังสือ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกาะวะฮะแอบหนีพ่อแม่มาหรือเปล่า ที่นี่มันคือเกาะร้าง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันคือ มันก็ยังไม่สุกประมาณห้าปีแล้วเนี่ยทุกคนผมรอมาประมาณห้าปีแล้วนะยังไม่สุกเลย
เหมือนมาม่าไก่เลย
ก็โอเคนะครับทุกคน ก็ บังเอิญนะครับผมเดินอยู่ในเกาะแห่งนี้นะครับแล้วก็มีมีเด็กหลงทางมาจากไหนนี่คือภูเขาหินเหล็กไฟเนี่ยรู้เปล่าที่เด็กหายบ่อยๆอ่ะ ตรงนี้แหละระวังนะแถวเนี้ยลุงพลอยู่นะลุงพลฆ่าเด็กนะบอกหน่อยว่าหลงมาได้ไง
เดินมาเองไม่ มาเองก็กินน้ำนี่แหละไม่
มาเองเหรอ
อ่าฮะ อ่า
แล้วเดินมาจาก เดินมาจากบ้านเดินมาที่ภูเขาหินเหล็กไฟนี่ใช่ไหม เดินมาเองแล้วก็หิวน้ำใช่ไหม ก็เลยกินน้ำหมดเลย โอเคกินขนมไหม
กินไม่เป็น
นี่นะครับทุกคน
อืมอยากกินด้วยอ่ะ
จนน้องชมพู่เดินขึ้นมาบนภูเขาแห่งนี้มันก็ยังไม่สุกเลยนะครับทุกคน อุ้ย ร้อน
กินหน่อยนึง
ร้อนร้อน ก็บอกว่ามันร้อนไงคิดอย่างไงไหม
ว้าย
คน
มันกินไม่หมดหรอกร้อนขนาดนี้ไม่ต้องกินแล้ว
กินได้ไหมร้อนๆเนี่ยทำจริง
ได้ กินแหละ
โม้เปล่า
โมอะไรเรา เห็ดกระเทยหรือเปล่า
อร่อยอร่อยอร่อย
จุ๊ย โอ้ย
อืมกินดิมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนจริงๆเตาก่อนนะ อืม
กินน้ำลายอะไร ยี่
เผ็ดไหม กินเผ็ดได้ไหมเนี่ย กินเผ็ดได้ไหม เปิด
ผักโอ้ย
โอ้ผักก็ไม่กิน เผ็ดไหม เอาเราน้ำก็หกหมด ไปเอาน้ำมาในบ้าน เร็ว
ถ่ายกล้องหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่าย ดูคลิปอยู่
อ๋อให้เขาดูหน่อย
หืม
เขาดูหน่อย
ก็กินให้หมดก่อนสิ
ขอดูหน่อย
ถ้ากินไม่หมดไม่ให้ดู
อ๋อไม่กินแล้ว
กิน
ไม่กิน
กินเถอะ
ขอดู
เร็ว
อ๋อ
และตอนนี้นะครับคนตอนนี้มันก็เริ่มเย็นมากแล้วประมาณ สี่ห้า โมงแล้วแหละจากที่เรามาตั้งแต่เช้า ไม่แน่ใจนะว่าเก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้มันก็เริ่มเบื่อสระละแล้วก็แบบว่ามือเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะขึ้นแล้วเนาะขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้น
โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง thawewot Channel ด้วยนะครับอย่าลืม
มะละกออยู่ไหนจ้ามะละกอ